ถึงไม่มีคนอ้อนแต่มียำกระท้อนก็พอแทนได้ วันนี้ครัวบันนี่ขอนำเสนอเมนูยำกระท้อนพร้อมน้ำยำเคี่ยวข้นๆถึงเครื่องรสนัวสุดๆเลยจ้า ใครอยากทำกินทำขายลองดูได้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาเตรียมกระท้อนกันก่อนเลยนะจ๊ะ วันนี้ได้มาลูกใหญ่มากเลย ก็เตรียมน้ำนะจ๊ะประมาณสองลิตร แล้วก็เกลือนะจ๊ะประมาณหนึ่งช้อนจ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะ มะนาวบีบใส่ลงไปประมาณสองลูกนะ จะช่วยทำให้ผิวของกระท้อนนะจ๊ะมันไม่ดำมากนั่นเอง แช่ไว้นานๆเลยนะ บางคนก็แช่ไว้ สามสี่ ชั่วโมงล้างยางมันนะจ๊ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวน้ำยำกันนะคะ วันนี้ต่ายใช้น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมค่ะ น้ำตาลมะพร้าวสองร้อยกรัมจ้า และใส่น้ำประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะ พอท่วมๆนิดหน่อยอะจ้ะ แล้วก็ตั้งไฟอะจ้ะ สังเกตฟองนะจ๊ะ จากเอ่อที่เดือดเป็นฟองใหญ่ๆ ก็รอให้เป็นฟองเล็กๆนิดนึง แบบว่าน้ำตาลส่งกลิ่นหอมเล็กน้อย ใส่กะปิลงไปวันนี้ต่ายใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยเกลือจ้ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใช้แบะแซนะจ๊ะ เพิ่มความแบบข้นเหนียว แล้วก็ลดการตกทรายจ้ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะ ก็จะปรุงอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะจ๊ะ มันจะได้รสหวานเค็มนัวกำลังดีเลยจ้า พอเราเคี่ยวส่วนผสมต่างๆเข้ากันได้ดีแล้วนะ เราก็ดูนะจ๊ะ ฟองแบบละเอียดขึ้นแล้ว เราก็ดับไฟเลยจ้า พักเอาไว้ให้เย็นก่อน เราก็จะพักน้ำตาลนะคะ เอาไว้ให้แบบเย็นตัวลง เดี๋ยวใส่พริกป่นจ้า ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เผ็ดกำลังดี คนให้เข้ากันนิดนึง นี่เลยจ้า หอมแดงจ้า ตามด้วยกุ้งแห้งคั่วนะจ๊ะ จริงๆถ้าใครมีเป็นสีขาวที่ไม่ใส่สีก็ได้นะ แต่วันนี้หาไม่ได้เลยได้สีส้มมานะจ๊ะ ต้องคั่วให้หอมก่อนนะ แล้วก็พริกแดงจินดาผสมพริกขี้หนูหอมนะ ใส่ลงไปเลย จ้า ได้แล้วจ้า น้ำยำสำหรับทำยำกระท้อนนะจ๊ะ สามารถนำไปทำยำพวกยำผลไม้ต่างๆได้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปราดยำกระท้อนของเรากันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้กุ้งสดด้วยนะคะ ราดลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราจะใส่กุ้งแห้งตัวใหญ่นิดนึง คั่วก่อนนะคะ โรยด้วยถั่วค่ะ นี่ ราดซ้ำด้วยน้ำยำอีกหนึ่งที ฉ่ำๆเลยจ้า ทำกินเองไม่ต้องห่วงน้ำยำ ไม่ต้องห่วงเครื่องนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับยำกระท้อนของเราค่ะ